Happy Valentine's Day ค่ะ แน่นอนว่าซีไม่ลืมถึงแม้ว่าซีจะอยู่บาร์เซโลนาแต่ว่าซีก็ยังจะมาประกาศผลผู้โชคดีนะคะ ว่าใครจะเป็นคนที่ได้ Omnia สองตื่นเต้นหรือเปล่า และผู้โชคดีที่ได้รับ Omnia สอง White ได้แก่ น้องจิดาภารุจิระยันยงนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวซีจะติดต่อกลับไปโดยเร็วที่สุดโดยจะให้ทีมงานติดต่อกลับไปก่อนนะคะ ว่าน้องจะสามารถมารับของ ขวัญปีใหม่ที่น้องโชคดีที่สุดได้ยังไงบ้างค่ะ ยินดีด้วยนะคะ Happy Valentine's Day ทุกคน คนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าครั้งหน้าถ้าเกิดว่ามีโอกาสซีจะไปหาของดีๆมาให้เพื่อนๆทุกคนอีกนะคะ แต่ว่าก็ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนที่ส่งอีเมลมาหาซีด้วยเพราะว่าอีเมลเยอะมากๆ ต้องขอบคุณจริงๆว่าซีรู้สึกดีจริงๆ แล้วก็ไม่มีวันลืมเลยว่า สิบสี่ กุมภาได้ให้ของขวัญ เพื่อนคนหนึ่งจาก Ceemeagain ไปค่ะ ยินดีด้วยนะคะ